ทีนี้ครับนอกนั้นนะฮะเออโอเค จริงๆข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากนะครับผมนะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นมันแอบเป็นประเด็นซีเรียสนิดนึง Kissanime ครับผม Kissanime แล้วก็ Kiss Manga นะครับผมโดนประกาศปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อใครไม่ทราบว่า Kissanime กับ Kiss Manga เป็นยังไงนะครับผมนะ Kissanime นะครับเป็นเว็บไซต์ดูอนิเมะเถื่อนนะครับที่ดังที่สุดของต่างประเทศเว็บหนึ่ง Kiss Manga ก็คือเว็บเถื่อนในการดูมังงะในการอ่านมังงะว่ากันไปเป็นเว็บเถื่อนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากซึ่งแน่นอนว่าเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยพอมีการปรับปรุงเรื่องราวของกฎหมายลิขสิทธิ์ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเริ่มมีการไล่ล่ากับเว็บไซต์ชื่อดังหลายๆเว็บนะครับที่แบบเปิดโอกาสในการให้เราได้เออซื้อแล้วก็ได้รับชมอย่างผิดกฎหมายนะครับผมอย่างผิดลิขสิทธิ์กับตัวของแบบมังงะแล้วก็ซีรีส์อนิเมะหลายๆเรื่องซึ่งแน่นอนว่าเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดเว็บหนึ่งอย่าง Kissanime แล้วก็ Kiss Manga ก็โดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มเอาจริงเอาจังแล้วนะครับกับตัวของแบบต่างประเทศนะครับกับตัวของญี่ปุ่นนะครับก็ระวังตัวให้ดีแล้วกันถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับว่าตัวเองทำเว็บไซต์ดูอนิเมะแบบผิดลิขสิทธิ์แล้วก็หารายได้แบบไม่ชอบนะครับผมนะเพราะว่างานส่วนใหญ่มันเป็นงาน fansub ที่ไม่ได้แสวงหารายได้นะครับแต่ว่าคุณก็ยังเหมือนกับทำเว็บไซต์ในการแบบเอาโฆษณาไร้สาระนำมาลงนะครับแล้วก็หารายได้จนได้ในที่สุดกับการแบบทำ fansub ของคนเหล่านั้นนะครับผมฉะนั้นนะครับผมระวังตัวให้ดีนะครับคุณอาจจะโดนฟ้องร้องแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะครับระวังตัวให้ดีนะครับเพราะเรื่องนี้คือตอนนี้เขาเริ่มเอาจริงนะครับมีหลายที่ที่ประกาศปิดตัวไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวของมังงะมูระซึ่งก็เคยเป็นเว็บไซต์ตัวนึงที่แบบเขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะมังงะมูระก็ปิดตัวไปแล้วทีนี้ Kissanime กับ Kiss Manga ก็โดนไปเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันเว็บอื่นจะโดนไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีอยู่หลายๆเว็บแล้วกันที่แบบก็ยังอยู่รอดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโกโกแมวท่อไม่รู้กันว่าแมวท่ออนาคตจะโดนไหมนะครับแต่ว่าก็ผมดูเฮดอนิเมะเถื่อนครับปู่ผมผิดไหม จริงๆผิดนะครับผมผิดคือคือคือในความเป็นจริงผิดนะครับการดูมังงะหรือว่าการดู แนวเฮนไตนะครับหลายๆซีรีส์นะครับผมนะเอ็นเฮนไตจริงๆเป็นเว็บผิดลิขสิทธิ์นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเอ็นเฮนไตอ่ะถ้าเป็นเว็บที่ถูกลิขสิทธิ์มีเพียงเว็บเดียวก็คือฟักกุนะครับผมคล้ายๆคันชิโร่ของโลกของเฮนไตครับผมนะใครที่คุณดูเอ็นเฮนไตแล้วก็การที่คุณดูตัวของแบบเฮนไตหลายๆตัวนะครับในเว็บไซต์ในเน็ตถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับผมนะ แต่ก็เข้าใจว่านะครับบางครั้งอ่ะมันเป็นเรื่องของแบบคล้ายๆกับดูอนิเมะแหละครับผมนะก็คล้ายๆกันคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบนดินใต้ดินซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปใครที่สามารถสนับสนุนเจ้าของผลงานหรืออะไรได้ก็อย่าลืมอย่าลืมไปสนับสนุนผลงานพวกเขากันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านเขาก็กว่าที่จะวาดมังงะเฮนไตอะไรออกมาได้ก็ถือว่าวาดลำบากเหมือนกันนะครับไม่ใช่วาดเล่นไม่ใช่วาดง่ายๆนะครับมังงะเฮนไตแต่ละเรื่องที่วาดออกมานะครับผมนะเออบทสำรวจใน เอ็น เอ็น เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผลสำรวจนะครับผมนะไปครับอันนี้เปิดให้ดูนะครับผมนะคุณใช้ Kissanime เยอะไหมนะครับผมนะเคยใช้เมื่อสมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับผมนะใช้แต่สำหรับอนิเมะที่ฉันหาดูแบบถูกกฎหมายไม่ได้แต่เห็นไหมครับว่ามีหลายคนเหมือนกันนะครับที่แบบในทางต่างประเทศเนี่ยก็คือมีจำนวนที่ไม่น้อยเหมือนกันที่เริ่มที่จะดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์กันมากขึ้นแล้วนะครับคือแบบว่าเริ่มที่จะไม่ดูอนิเมะผิดลิขสิทธิ์อะไรกันนู่นนี่นั่นคุณรู้สึกโกรธไหม ที่ตัวของแบบตัวของเออ Kissanime แล้วก็คิมังงะประกาศปิดตัวลง มีจำนวนคนที่มีความสุขนะครับผมนะ เกี่ยวกับตัวของการปิดตัวลงของแบบเออ Kissanime ที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือมีบางคนมีความสุขกับการปิดตัวของแบบ Kissanime แล้วก็คิสมังงะนะครับผมนะใช่สำหรับบางเรื่องที่แบบว่าเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เขาเป็นเหตุผลแบบนี้หมดนะก็คือประมาณว่า คือถ้าเราสามารถสนับสนุนอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ได้เราก็สนับสนุนนะ แต่บางเรื่องอ่ะคือบางเรื่องมันดูไม่ได้จริงๆอ่ะมันหาดูยากมากฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือบางครั้งต้องยอมเหมือนกับแบบยอมดูแบบผิดลิขสิทธิ์เพื่อที่ว่าเออจะได้แบบเรียกว่าดูบางเรื่องที่เราไม่สามารถดูได้อะไรนู่นนี่นั่นนะครับนะคุณ torrent หรือว่าคุณแบบโหลดบิตเถื่อนของตัวของแบบอนิเมะหรือว่ามังงะบ้างไหมก็ยังมีบางส่วนที่ก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เกือบครึ่งหนึ่งก็คือแบบไม่เคยโหลดบิตเลยนะครับผมนะ แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับผมนะเอ่อจากบทสำรวจของ เอ เอ็น เอ็น นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับก็คือเรื่องที่ว่า ใครจะไปคิดนะครับผมว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดตัวของตัวของ Kissanime แล้วก็คิสมังงะนะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ดูอนิเมะเถื่อนเนี่ยจะมีประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับที่เป็นแฟนคลับที่มาจากทางประเทศอินเดีย มาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับที่รู้สึกโกรธจากการหายไปหรือว่าจากการปิดตัวของตัวของ Kissanime นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับจากตัวของผลโพลของตัวของเออ การปิดตัวของ Kissanime แล้วก็คิสมังงะนะครับผมนะ ก็มันเป็นเรื่องที่พอเข้าใจแยะเข้าใจได้อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับผมนะการดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันง่ายไหมก็คงไม่เชิงจะบอกว่ามันยากไหมก็คงไม่ขนาดนั้นมันอยู่ระดับครึ่งๆกลางเพียงแต่ว่าเว็บไซต์ที่มันดูแบบผิดลิขสิทธิ์มันดูได้ง่ายกว่าไงฉะนั้นเนี่ยการปิดตัวของตัวของ Kissanime กับคิสมังงะเนี่ยมันก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เว็บที่ทำให้แบบพื้นที่หลายๆพื้นที่อ่ะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่งใครเป็นประเทศที่แบบว่ามันไม่ได้มีการดูอนิเมะที่สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ดีเท่าไหร่อย่างเช่นตัวฟิลิปปินส์หรือว่าอินเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันที่จะหาอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์ดูนะครับผมนะฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะอ้างยากเพราะว่าตอนนี้มันมีมิวเอเชียมาไงมีเว็บไซต์หลายๆตัวที่แบบว่าคุณสามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ในทางฟิลิปปินส์นะครับผมนะและยิ่งมันเป็นแบบซับภาษาอังกฤษอ่ะด้วยอ่ะคือแบบว่าฟิลิปปินส์ไม่น่ามีปัญหาในเรื่องราวของแบบการดูซับภาษาอังกฤษ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเออการปิดตัวของเว็บไซต์เถื่อนตรงนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้ไหมที่ตัวของเว็บไซต์ถูกลิขสิทธิ์จะมีบทบาทขึ้นมาอยู่ในการที่แบบสามารถให้แบบคนเนี่ยสามารถมาติดตามในการดูอนิเมะแบบนี้ได้นะครับผมเพราะว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสแล้วนะครับเพราะว่าพอ Kissanime กับคิสมังงะหายไปปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มหาเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ในการดูทดแทน ว้าว โอ้ทำไมเฮียช้อนแม่งสวยก่อนแบบไอ้นี่กันนะ <laughs> มันคืออะไรกับการที่แบบว่าช้อนนี่คือแบบดูมีความใสมากกว่าอนาคตของเราอีกครับจริงๆนะครับผมนะภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน Bluescape นี้นะอุ้ยไอติมวานิลาเหี้ยอยากแดกว่ะอ๋อ ทำไมรู้สึกหิวเนี่ยโอ้ยอยากกินไอติมอ่ะเอ้ยไอติมวานิลาด้วยนะรสชาติหวานๆใสๆใช่ไหมครับผมนะ โอเคแล้วกินแล้วก็เต้นด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมนะผมกินแล้วผมไม่เห็นเต้นแบบนั้นบ้างเลยนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโฆษณาสวยๆที่ให้เราได้มาดูกันไปในวันนี้นะครับผมนะนอกนั้นนะครับผมเออบ้านผีสิงในโตเกียวนะครับก็คือเหมือนกับให้คุณเนี่ย สามารถหลอนไปได้ด้วยกันโดยการเหมือนกับดูผ่านวิดีโอแชทแหละครับคือยังไงวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูดิคือคุณสามารถแบบเออเข้าไปในบ้านผีสิงโอบโอบาเคนได้นะครับผมนะผ่านการใช้แอป Zoom แล้วก็ Vimeo แล้วก็ Skype เว้ย what แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันเป็นยังไงครับผมนะ
幽霊画紹介ということ
คุณเชื่อในเรื่องผีไหมจริงๆว่ามันจะน่ากลัวมากเว้ยถ้าเหมือนกับประมาณว่าระหว่างที่เหมือนกับจัด stream เล่าเรื่องผีใช่ป่ะแล้วเหมือนกับมีคนนึงเหมือนกับแบบ คือแบบในซูมอ่ะเวลาคุณเล่นซูมคุณจะรู้ใช่ป่ะว่าเวลาเล่นแอปซูมอ่ะมันจะมีการถ่ายหน้าที่แบบว่าคนที่แบบเข้าร่วมในการประชุมด้วยและสมมติว่ามีคนนึงแบบมาเป็นมาว่าอะไรนะ คือแบบผีกำลังมาปุ้มทุกคนกรี๊ดอ้าวกรี๊ดมาอีกคนนึงมาแบบ คุณเชื่อเรื่องผีไหม เหี้ยผีแบบแนวนี้อ๋อเหมือนกับไอ้เหี้ยก็เหมือนกับรายการพี่ป๋องกพลเมื่อวานสัตว์คือเหมือนกับเล่าเรื่องผีทั่วไปวะ เยส อุ้ยกลัวอะไรครับผมนะ อ๋อก็คือเหมือนกับไปบ้านผีสิงแล้วก็ดูผ่านสกายใช่ไหมครับดูผ่านกับไอ้นี่ไง มึงเชื่อกูป้าแม่งไม่ work หรอกเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ work เว้ยเพราะเดี๋ยวมันจะมีคนหนึ่งอย่างที่ผมบอกเว้ยมันจะมีคนหนึ่งในห้องแบบในห้องซูมอ่ะมันจะทำแบบมันจะทำตัวแปลกๆอ่ะแล้วแบบว่ามันจะทำให้แบบอรรถรสในการดูหนังผีหรือว่าในการเข้าบ้านผีสิงคุณคุณจะแบบคุณจะแบบคุณจะเหี่ยวห่อไปเลยอ่ะเอาจริงๆว่า ไอ้เหี้ยจริงๆว่าคือ มันก็เหมือนกับรายการผีใน YouTube เลยทั่วไปป่าวะเป็นเกมตัวใหม่ของแฟรนไชส์กัปตันซึบาสะนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับ Rise of the New Champion นะครับผมนะนี่ครับผม
Captain Tsubasa Rise of New Champions comes out on P C, P S four and Switch on the twenty-eighth of August.
Captain Tsubasa Rise of the New Champion นี่ครับ เยส
Whether you're a fan of the classic manga and anime series or if it's brand new to you,
นี่ครับถ้า เกิดว่าคุณเป็นแฟน ของแบบมังงะคลาสสิกนะครับของตัวของแบบซีรี
this is an exciting arcade football game with something for everyone.
ส์กัปตันซึบาสะนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ไอ้ที่ อารมณ์มันก็คล้ายๆกับ
However, if you're expecting a football game like the ones you already know,
เปสวะเอาจริงวะ <laughs> อารมณ์คล้ายๆ กับเปสกับฟีฟ่าแต่ว่าคือแค่เป็นลาย
you're in for a bit of a surprise.
เส้นอนิเมะอะไรนู่น
That's why we're here to help teach you the basics on the twenty-eighth.
นี่นั่นไงครับผมนะอ๋อแต่ว่ามันจะมีท่าเล่น เยอะกว่าถ้าให้พูด
For this first video, let's go over the basic controls and
ตามตรงนะครับผมนะ เอ๊ะแป๊บนึงดูดูดีๆแล้วเนี่ยคือแบบ control หรือว่าแบบแอนิเมชัน
buttons. We'll be using the P S four as an example, and do bear in mind all players
มันดูดีกว่าเปสกับฟีฟ่าอย่าง นะถ้าพูดตามตรง ไอ้เหี้ยมันก็เป๊ะอะจริงๆเลยวะ
important to avoid
มันก็ฟีฟ่ากับเป๊ะอะมันก็เหมือน เหมือนเหมือนกันนะเอาจริง
to choose well, because each one
เย้นี่ไงมีการขัดบอลด้วยคือก็เหมือนกันเล่นบอลทั่วไปมีการจัดทีมนี่ไงโอ้โห
You, you'll learn
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกันเป๊ะอะไรสัตว์
There are several special combination plays
แต่แค่แค่เหมือนกับ เป็นในนี่ไงเป็นตัวของ กัปตันซึบาสะใช่ไหมครับผมนะ
if you have the right players in the right past the entire opposing team in no time at all.
คืนนี้น่าจะเน้นแบบ real มั้ง ครับคิดว่างั้น อ๋อมีท่า ประสานนิดนึงอยู่นะ
The only way for the opposing player to beat this is with an extremely well-timed dash
เตะบอลคู่เข้าไปนะส่งบอล คือมีมีมีเหมือนกับเป็น cut in อยู่ นะครับผมนะเออเป็นนี่ไงน่า
into the path of the ball.
สนใจเยอะแยะ
There are also in the game.
ว่ากันไปนี่นะครับมีเหมือนกับเป็นตัดซีนอนิเมะนะครับผม ก็คือเป็นอารมณ์นี้แหละคือคือมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นฟีฟ่าแต่ว่ามีกราฟิกเอาจริงๆกราฟิกมันดีมาก
In addition, shots charge faster, so it can be even more aggressive.
เลยนะ คือตัวละครดูดี มากนะครับแล้วก็เหมือนกับหลายๆอย่างนะครับ ผม
Can't activate V-Zone if You don't have the ball.
เออเจ๋งอยู่ นะเฮ้ยมัน
But there is one
ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยลองไปเล่นมานะครับจริงๆ ใครได้เป็นแฟนคลับแบบแนวเกมฟุตบอลผมว่าก็ ไม่น่าพลาดเหมือนกันนะครับดูดิ
If your V G is full, you can press L
เอ่อ VTuber มาโนอาโรเอะนะครับผมน้องหัวชมพูเรานะครับโฮโลไลท์ Gen ห้าของเอ่อตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมานะครับผมนะ ก็ประกาศขอโทษนะครับ หลังจากที่แบบว่าปล่อยโมเดล Live ทู ดี นะครับก่อนที่จะเดบิวต์ออกมาก่อนละครับอ๋อหรอนะครับเกิดอะไรขึ้นนะคือเหมือนกับประมาณว่าเธอทดสอบ stream แต่ว่าพอดีว่าโมเดลมันหลุดออกไปนะครับ ผ่านทางตัว Twitch Casting ออนไลน์เนาะก็อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเออกรณีนะครับผมที่ตัวของแบบคุณเอออาโรเอะนะครับก็เหมือนกับแบบ leak นะก็คือเหมือนกับโมเดลหลุดออกมาก่อนที่จะเปิดตัวนะครับผมนะโอเคก็อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยได้เนาะเรื่องแค่นี้เองนะครับผมนะไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะมันมีคนซีเรียสหรอพักงานสองอาทิตย์หรอ wait what แค่นี้ก็ต้องพักงานหรอแต่ไม่รู้อะคือคือคือในทางญี่ปุ่นหรือว่าในทางที่อื่นเขาอาจจะซีเรียสกันนะแต่ว่าคือแบบไอ้เหี้ยแม่งมาไม่กี่วันไอ้สัตว์โดนพักงานเลยเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อนาคตรุ่งโรจน์มากนะครับผมนะโหคน subscribe ตั้งแสนกว่าคนแล้วเนี่ย Holy shit เขาว่ากันว่าปัญหาจริงๆ คือโดนคุกคามทางเพศจนทางบริษัทให้พักงานเพื่อจัดการปัญหานี้หรอ อ๋อเหรออ๋อมันเป็นสัญญาใช่ไหมครับผมนะอ๋อเหรอมันมีสัญญาเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหมอ๋อเหรอนะครับผมนะ มีผู้เล่นโปเกมอนโกนะครับผมนะตำรวจฮอกไกโดฮอกไกโดครับจับกุมนะครับชายอายุ ห้าสิบหก ปี ทะเลาะกัน <laughs> เออ ทะเลาะกัน เพราะว่าแย่งจิมโปเกมอน Oh my god amazing ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับผมนะ คนต่อยกันเพราะยิมโปเกมอนโกครับผมนะ พอดีว่าสู้กันในยิมโปเกมอนโกมันไม่ดุเดือดครับผมนะ ต้องต่อยกันในโลกความจริงด้วยนะครับผมนะชายทั้งสองคนเล่นโปเกมอนโกอยู่ครับผมนะ โดยในที่เกิดเหตุนะครับผมนะ ตอนที่เขาโดนจับกุมผู้ต้องหาบอกว่าเขาเดินไปเล่นโปเกมอนโกแล้วเขาเจอรถคันหนึ่งนะครับที่จอดแบบไม่มีความเป็นระเบียบนะครับผมนะ อยู่ในลานจอดรถเมื่อเขาดูเข้าไปข้างใน เขาเห็นชายเล่นโปเกมอนโกเขาเลยรู้สึกว่าคือไม่ได้นะเว้ยมึงเล่นโปเกมอนโกระหว่างที่มึงอยู่ในรถโดยที่จอดรถแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็เลยต่อยกันนะครับผมนะ <laughs> เหี้ย ปีที่แล้วเออในในทาโกย่าไอจินะครับชายอายุ สี่สิบสาม ปีก็โดนจับกุมเหมือนกันหลังจากที่แบบว่า เจอคนสู้กันนะครับในจิมในโปเกมอนจิมนะครับในเฮียครับผมนะความร้อนแรงนี้มันคืออะไรครับผมนะ Are you real? เออเอาจริงๆนะ คือผมก็ยอมรับตามตรงอย่างหนึ่งนะ คือเข้าใจว่าสังคมญี่ปุ่นมันเป็นสังคม sarcasm นะ มันเป็นสังคมในการแบบประชดประชันเสียดสีกันรุนแรงนะ คือไม่พูดกันตรงๆอ่ะ แต่ว่าชอบทำกันแบบอ้อมๆอ่ะ ซึ่งเออมันจะดีเหรอครับการประท้วงแบบนี้ถามจริง ประท้วงเหมือนกับที่อเมริกาเคยทำอ่ะคือเหมือนกับประมาณว่าเป็นแคมเปญในการแบบ ไม่สวมหน้ากากหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะ ก็สอบตกนะครับสำหรับผู้ว่าโตเกียว ก็โอเคครับท่ามกลางการแพร่ระบาด เพราะตอนนี้ญี่ปุ่นไม่ได้เหมือนกับไทยนะครับ ญี่ปุ่นคือไทยมันอาจจะพอทำได้เว้ย แต่ญี่ปุ่นทำไม่ได้นะครับ เพราะญี่ปุ่นยังคงมียอดผู้ติดเชื้อที่เยอะเป็นแบบต้นๆอยู่นะถ้าให้พูดตามตรงนะครับผม การไม่สวมหน้ากากอนามัยขึ้นรถไฟฟ้าในยามที่แบบว่าคนเยอะทำไมทำไมถึงทำอย่างเงี้ย เออ โดยมีความเชื่อว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดนั้นไม่มีจริง เกิดกลุ่มต่อต้านการสวมหน้ากากอนามัยโดยเชื่อว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดไม่มีจริงเป็นเพียงเรื่องปลอมๆที่รัฐบาลหลอกลวง อ๋อไอไอทฤษฎีไอทฤษฎี ห้าจี นะหรอที่บอกอะไรวะไอโควิด ห้าจี เฮียอะไรอย่างของอเมริกาเนี่ยมันเขาทำขึ้นมาโคตรเป็นยาวเลย เอาจริงพวกมึงโอ้ไม่โอ้ my god โควิดเป็นเรื่องปลอมทุกคนครับเป็นเรื่องที่แบบรัฐบาลอิลูมินาติสร้างขึ้นมาผมนะฉะนั้นการไม่สวมหน้ากากจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ควรแสดงออกโอ้ my god อ๋อฮิราสึกะมาซายุกิยูทูบเบอร์และก็หัวหน้าพรรคนิยมอธิปไตยที่สอบตกในการเลือกตั้งผู้ว่าโตเกียวเมื่อเดือนกรกฎาคมมาโดยในสื่อประชาสัมพันธ์หาเสียงของเขาได้มีข้อความทำนองว่าโควิด สิบเก้า มันก็เป็นแค่ไข้หวัดแหละเออก็ให้มึงตายแล้วไงควาย <laughs> พวกคุณคือการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องของการไร้ความรับผิดชอบนะที่พูดตามตรงนะครับผมนะคือมันก็มีข้อมูลทางการแพทย์คุณก็ไปหาดูใน Google โง่ๆก็ได้มันก็มีข้อมูลการวิจัยอยู่ทำไมไม่เช็ค ก็ไม่แปลกครับที่คุณจะสอบตกเพราะว่าโตเกียวอ่ะเพราะว่าเรื่องแค่นี้คุณยังเช็คไม่ได้เลยครับผมนะทำไมทำไมถึงมาทำอะไรแบบนี้ถ้าจะมาชุมนุมกันแบบนี้ก็ปฏิเสธบริการสาธารณสุขไปเลยสิ <laughs> อย่างที่บอกคือคือเวลาแบบคนญี่ปุ่นไม่พอใจกันหรือว่าเหมือนกับเวลาไม่ชอบในอะไรซึ่งกันและกันอ่ะชอบทำแบบเหมือนกับอ้างๆกันอ่ะคือแบบไม่ยอมพูดคุยกันตรงๆไม่ยอมเปิดอกใจซึ่งกันและกันอ่ะแล้วพอไม่พูดกันตรงๆปุ๊บอ่ะก็เลยเกิดกลายเป็นปัญหาหนึ่งที่เหมือนกับประมาณว่าชอบทำประชดประชันเสียดสีแบบรุนแรงอ่ะแล้วเสียดสีรุนแรงมากจนบางทีมันเกิดความแบบมันเกิดความไม่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้ครับนะพวกนี้ยังกับผู้ก่อการร้ายโหดรุนแรงสิ่งที่น่ากลัวคือผู้ใหญ่สนับสนุนให้เด็กมีส่วนร่วมเออนี่เขาก็ยังเป็นห่วงเด็กอยู่นะครับผมนะก็คือมีคนไม่เห็นด้วยที่เยอะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับที่ก็นะ หวังว่าคงจะได้รับการแก้ไขนะครับผมนะคิดว่างั้นนะครับผมนะ